ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยน
เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยน
ไปกับคุณ Millennium Auto ขอเชิญทุกท่านพบกับโลกใหม่ และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการทดลองขับ The New BMW 5 Series ในรูปแบบสุด Exclusive
ท่านจะได้พบกับการขับแบบ Social Distancing เพื่อให้มั่นใจในการเข้าร่วมกิจกรรมในรูปแบบการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเหมาะสม
ร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่สุดพิเศษนี้ได้ที่โชว์รูม Millennium Auto ทุกสาขาทั่วประเทศ เราได้มีการจัดเตรียมทีมที่ปรึกษาการขาย และทีม BMW Genius เอาไว้สำหรับท่านและครอบครัวโดยเฉพาะ
ท่านสามารถทำการนัดหมายล่วงหน้าเพื่อร่วมรับประสบการณ์สุดพิเศษนี้ได้ที่ 1286 Millennium Auto Connect หรือ www.millenniumauto.co.th/the5 แล้วพบกัน 22-24 มกราคมนี้ที่โชว์รูม Millennium Auto ทุกสาขา
แล้วเราจะร่วมกันเปลี่ยนทุกอย่าง
แล้วเราจะร่วมกันเปลี่ยนทุกอย่าง
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน